สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ก็ออกมาทำคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับผมอยู่ที่ทุ่งนานะครับผมมาถ่าย รถเกี่ยวนะครับผม รถเกี่ยวช่างอู่ลั่นทุ่งนะครับผม ยังไงฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ เกี่ยวข้าวนาปีนะครับผมข้าวของมะลิข้าวนาปีนะครับผมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่ก็ ข้าว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ขอบคุณสำหรับ ยอดไลค์ทุกไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับยังไงฝากเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ